ผิดไหมที่ไม่ช่วยเหลือแฟนใหม่ของพ่อที่ท้องและบอกให้เธอไปตายซะเธอเล่าว่าแม่ของเธอเสียไปเมื่อสิบสี่เดือนที่แล้วและทุกอย่างก็แย่ลงตั้งแต่นั้นมาเธออายุเพียงสิบหกปีก็ม.ปลายแล้วแหละมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อมาตลอดแต่พักหลังๆมามันแย่ลงเมื่อสี่เดือนที่แล้วพ่อพาผู้หญิงใหม่มาที่บ้านบอกว่าเนี่ยเป็นแฟนใหม่ของพ่อเองเธอกำลังท้องอยู่และจะย้ายมาอยู่กับเราแต่นี่คือเก้าเดือนหลังจากที่แม่เสียไปเองแสดงว่ามีอะไรกับผู้หญิงคนนี้แล้วท้องหลังแม่ตายไปเพียงห้าเดือนเองเธอไม่รู้จะพูดอะไรในตอนแรกเธอก็งงๆอะนะเพราะมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวหูอื้อแบบมีเสียงอะไรมาก็ไม่เข้าหัวละพอตั้งหลักได้เธอเลยบอกพ่อไปว่าพ่อไม่เคยรักแม่และลืมแม่ไปแล้วสินะเธอเคยคุยกับเพื่อนและเพื่อนเคยบอกว่าการรักใครสักคนและพร้อมที่จะก้าวต่อไปใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากกว่าที่จะทำใจได้บางคนเป็นปีๆหรือบางคนก็อาจจะไม่สามารถ move on ได้เลยก็มีดังนั้นเธอจึงเสียใจมากเมื่อพ่อมาสารภาพว่าเขาได้ทำให้ใครบางคนท้องได้เจ็ดเดือนทั้งที่ผ่านมาแค่ห้าเดือนเองหลังจากแม่ตายไปแฟนใหม่พ่อโกรธมากเมื่อได้ยินว่าเธอพูดอย่างนั้นกับพ่อว่าพ่อไม่รักแม่แฟนใหม่โกรธเธอสนใจแต่เรื่องนั้นแทนที่ยินดีเรื่องลูกที่จะเป็นน้องใหม่และเข้าทักทายเธออย่างอบอุ่นตัวเธอก็ไม่สนใจในสิ่งที่แฟนใหม่พ่อพูดนะแฟนใหม่พ่อก็เริ่มหมดความอดทนและบอกว่าเธอควรจะตื่นเต้นกับเรื่องลูกสิแม่เธอตายไปแล้วนะและพ่อก็มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตต่อไปหลังจากนี้ด้วยเด็กในท้องก็ไม่สมควรได้รับเรื่องอะไรแย่ๆแบบนี้นะตัวแฟนใหม่พ่อก็ย้ายเข้ามาอยู่ในวันนั้นเลยและพ่อก็ใช้เวลาอยู่หลายวันพยายามทำให้เธอยอมรับและขอโทษเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่แฟนใหม่พ่อไม่อยากให้เธออยู่ที่นั่นและบอกว่าเธอต้องไปซะถ้าเธอไม่ต้อนรับน้องแล้วก็แฟนใหม่ของพ่อพ่อของเธอก็ไม่ต้องการอะไรแบบนั้นหรอกอยากให้เธออยู่ด้วยในบ้านนี้แหละแต่เธอก็บอกพ่อว่าเธออยากไปก็แฟนใหม่พ่อเอ่ยปากไล่แบบนี้แล้วเธอเลยถามพ่อว่ายังต้องการมีเธอเป็นลูกเหมือนเดิมไหมเพราะถ้าพ่อต้องการความสัมพันธ์นั้นจะจบลงถ้าเธอต้องถูกบังคับให้ต้องอยู่กับแฟนใหม่ของพ่อแบบนี้เธอย้ายไปอยู่กับตายายพ่อมาเยี่ยมเธอหลายครั้งต่อสัปดาห์และชวนเธอไปกินอาหารเย็นที่บ้าน สองสาม ครั้งแต่สุดท้ายเธอและแฟนใหม่ของพ่อก็ไม่ชอบหน้ากันเหมือนเดิมตัวแฟนใหม่ก็ดูไม่ค่อยโอเคนักที่พ่อให้ความสำคัญกับลูกของเขามากกว่าแฟนใหม่และลูกในท้องครั้งสุดท้ายที่เธอเจอแฟนใหม่ของพ่อคือเมื่อเดือนที่แล้วและแฟนพ่อก็บอกว่าเธอทำตัวน่ารังเกียจไม่ยอมปล่อยวางและทำตัวดีๆกับลูกที่กำลังจะเกิดมาใหม่นั่นเพราะนั่นก็คือน้องนะไม่ว่าเธอจะชอบหรือไม่ก็ตามเมื่อวันอังคารที่แล้วเธอได้รับข้อความจากแฟนพ่อบอกให้เธอกลับบ้านไปที่บ้านพ่อเดี๋ยวนี้เพราะลืมกุญแจบ้านไว้ในบ้านบ้านมันก็ล็อกเข้าบ้านไม่ได้แถมท้องก็แก่อยากจะพักผ่อนในบ้านตัวเธอน่ะมีกุญแจบ้านอยู่และพ่อยังทำงานอยู่มาเปิดประตูให้หน่อยสิแต่เธอปฏิเสธและตอบกลับไปว่าไปตายซะวันนั้นเธอก็ไม่ได้ไปช่วยเปิดประตูให้แถมบล็อกเบอร์ของแฟนพ่อไว้ด้วยหลังจากนั้นแฟนพ่อก็ใช้โทรศัพท์ของพ่อฝากข้อความเสียงด่าชอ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 ด้วยคำหยาบคายที่ปล่อยให้เธอนอนข้างนอกทั้งที่เธอท้องอยู่และต้องปล่อยให้รอให้พ่อเลิกงานมาเปิดให้พ่อของเธอรู้เรื่องนี้แล้วก็ขอโทษแทนนะนะเขายังคงพยายามทำให้ทุกอย่างโอเคและต้องการผูกสัมพันธ์กันและเป็นครอบครัวเดียวกันให้ได้โธ่พ่อเอ้ยอยากจะแน่นแฟ้นแต่ได้รอยแค้นซะมากกว่าสิเอ้าสุบสิ่งที่เธอทำนั้นคุณว่า